โลก่อนตัวอย่าง หรือว่ากลัวมันจะไม่พอ เอาหนึ่งกิโลก่อนนะ
เพราะว่าถ้าเอาเยอะมันก็เดี๋ยวสีมันไม่พอ
ใช่สีมันไม่พออ่า เด็กเอาน้ำใส่กะละมัง ไหนไปไหนหมดแล้วนักศึกษา
เด็กๆลูกมาช่วย
เอาน้ำใส่กะละมัง
บ่เด็กก็เฮ็ดได้ตัว
อุ้ยเกิด
แรงมาก
ขอบคุณครับ
มึงได้ป่านนี้มึงแม่ไป
ดำด
มึงแม่ไปหัดจังซี่ล่ะ
แล้วก็ เอาซันไลซันไลใส่
มึงแม่ไปหัดจังซี่ล่ะผู้อันนั้นเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าปานนี้ยังเอามาอยู่ติพะนะ
แม่
มีดใส่ให้มีดบ่
อันนี้บ่ค่ะแม่
นั่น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 ในถุงนั้นมี
สไลด์คือกันบ่
กันไกลอยู่
มีดไหมเอา นี่
เอาล่ะ
ก็ไปตากอยู่
ฮอดบ่ลี
สูงโพดวะ
พวกไว้บ่ล่ะ